กันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหาร
สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวปิติจัดให้นะครับ วันนี้เรามาติดตามความคืบหน้าของ ทีมงานออนเศร้ากันนะครับ
เหลือหลาย เหลือหลายบอกแล้วเนี่ย
เป็นยังไงเนี่ย รถลำโพงไฮโลมือเพิ่น เสริมบานพับไม่นะครับ สองอันมันเป็นอะไรกับบานพับอะ
มันดีเกิน มันหยวกมันหยวก เหลือหลาย
ครับคุมพลังครับ
มาชมนะครับ
บลูทูธเดีย
บททูตเสียมาอยู่ถือว่าฟังความละ
เออ
วันนี้เปิดอย่างแรงชาวบ้านมา
<laughs>
ไปเอารถไปก่อน
จะตัดลมไปทางไหน
เราเคยเห็นสิเรื่อง
เจ้าล็อกท้ายเมื่อไหร่เตียนนี่
บ่ว่ามันดึงขึ้นมาได้ดอกไอ้
เจ้าต้องเอาเลี้ยงมาคำวะ ว่าเรียกคำก็เอาเสียกดึงก่อน เสียกดึงคุณต้องมาใส่สี เอาเสียกดึงเซฟไว้ก่อน
แม่นแม่น
โอ้ยเก็บข้าวมา
จะซัวเอานี่ไม่ใช่ว่านะเอาเสียบไม่นะ
เอาเลย
ให้เพื่อนเซฟเสียกก่อนนะครับ การมัดเสียกนะครับ
ของเก่าพุ่น
เอามา พอมันตึงไอ้เชือก
วันบ่อนไป มันใส่เหล็กอีดีล่ะ มันไก่ ตีอันเล็กคัดน็อตออกเฮ็ดน้ำ
โอ้เนี่ย
ขึ้นเออ
ท่าพังอ่ะ
ครับไปเลย
ขอโทษเสียซ้ำสาหน่อยเสียแพงตัวนี้
เอาหน่อยทุนแล้ว
แล้วมันแล้วนี่เนี่ย โทษคิดแพงที่ลำเลยเดี๋ยว
อยาก อยาก เจอของพี่นะ พี่เปิดมาให้ฟังพี่อย่างเพียงอยู่
ที่เสียนหันหน้าหาเจ้าเราเดี๋ยวนี้มื้อนี้มันเตรียมแล้ว สู้ได้แล้วขึ้นไปสู้ซอยแล้วก่อนน่ะยกขึ้นไป
ตกจับปวดตีนของ
แค่หนึ่ง ออดซาวมากอะคือยังเอ็นบ่อยนะอันนี้ก็ว่าหัววัวซิง
สปอนเซอร์
จะมีเลยวะ
เป็นนี้ เรามีสองไฟ มันอยู่ตรงกลางพอดีถึงไปซื้อปอฟังมันมีสองเป็นสองไฟพอดี อยากจะ
ขึ้นไปเราเอาเหล็กสอดหันพอดีไหม ให้มันเพียงหมองที่เจ้าหมุนไหมเราเอาเหล็กสอดไว้ไหมกันมันตกไหม
เนี่ย
พอเชื่อมเราเจ้าขึ้นไปเลยขึ้นอีกไปที่จะเอาตอนนี้เอาเหล็กไปห้องไปก่อนตามหนักเพื่อมันนั่นนี่ นะคือเป็นไงเนี่ย
นี่
อันนอสองตัวเพียง พอพอช่องไฟไหล พอ รายการมา ต้องไปดูมาดูเลย
เอาอยู่ไอ้ เออพวกบุญดิ
น้อมยางมาเลยยึดเสียงเพลง ว่าเอาบุญสิพนะเอาบุญก็พอ บ่ ส่ง
<laughs> น้องคือไม่จำรถ
บ่อะไรก็ใช้ออนเศร้าตัวมันใต้นั่น แต่สนุนโดยหัววัวซิ่งไปสิ
เออเกิดขึ้นมาเอาไส้ปรับเอาไส้ปลายอันดำมาติดนะ
ตัวนี้เขาใช้มันสามารถติดอยู่แล้วมันสามารถติดอยู่แล้ว หัววัวซิ่งมันน้องสิ รถดับแล้วเพิ่น
ไว้นี่วะ
150เนี่ยลูกพี่ก็คือเรากินไปแล้วกันตัวคือเสียงไอ้ดังอยู่แล้วก็ตัว
ตารางตารางมีละ80 บาทนึงอ่ะ
150เขาเฮ็ดอันนั้นมันสนามไก่เพิ่นเลย
ห้อง80 บาท
นั่นน่ะ
เออ
จำมันน่ะ
เออ ตารางมีละ80 บาท
งัวเจ้ายืน ยืมงัวตัวใหญ่เขา หัวซิ่ง
<laughs> ยืน
ลุงมา เอาคนบ้า ไปว่า
มาซิ่งเลย โอ้ยพอดีตัวนี้ปล่อยลงมาผีเลยไปซื้อนี่ลงไปเหมือนกัน ดีครับเลย
จะลองเห็นแนวขันไทยกันไปก่อน
ว่า มาที่นี่
เหล็กอันนึงก็ได้กันไทยอ่ะ
น้ำมาว่ามีเงินอย่างซื้อเล็กไม่เห็นเหรียญไปตัวเออ
ว่าได้ซื้อได้เราเด็ก
โอ้ยว่า
เหล็กเลียจากรถเข็นงัว
เดี๋ยวพ่อเสีย เออมันเก๋มันทำสีเลยแต่มันเงิน มันเก๋เนาะ
บอกผู้ใด
เยอะเลยสิ
อย่าบอกผู้ใด
ไม่เราโทรหามาแล้วยังไงสิ
เอาไปเลย
ก็หาเราเองเลย
เนี่ยอะไรมาอันนี้ไม่มันแหละ
หลายคนป่ะ
มันไปอยู่อะไรวะ
เอาไม่ออก เห็นเดี๋ยวจะตั้ง
เดี๋ยวสุกมาอีกนะ
พูดเขาได้นั่ง
นะสุก
เอาแต่ไม่ออกวาง
โอ้โห
พอดี เพียงพอดี
บ่เจียงมาเลย
อยู่เนี่ยนะ เราดูเราเรื่องของ ระบบเสียงของ
อร่อยไปแบบแยกนี้ ระบบเสียงเดียวกัน
เราเอาเรื่องกันกันกัน เสียงกลางไว้ยินวะเสียงกลางกันนะ เสียงกลางกันนะ ตัดละ
ขาดแล้ว ขาดที่ดีกว่าอยู่ เขาที่ดอกเดียวขาด
ทุกดอกด้านหนึ่งดอกขาดครับคิ้วกลุ่ม
ไหนกันเราที่เถอะ
เพื่อนออกวะเพื่อนออกวะ
ไว้ เดี๋ยวมันไหล
เงี้ยเหรอนี่หลายเงี้ยเหรอ โย่เบิดแล้วเดี๋ยวจัดการ เบิดแล้ว